วันนี้เรากำลังจะไปฉีดวัคซีนเข็มแรกนะครับ คนนี้ฉีดไปแล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว วันนี้ของคนนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่า ผลออกมาจะเป็นยังไง ฉีดของยี่ห้ออะไร บรรยากาศดี อากาศก็ประมาณ สิบห้า องศา อากาศกำลังดี ก็เลยไม่ต้องใส่เสื้อผ้าหนาๆไปฉีดวัคซีนนะครับ ก็จะถอดง่ายหน่อยนี่เรามาถึงสถานีรถไฟแล้วนะครับ เดี๋ยวขึ้นรถไฟกันรถไฟเหลืออีกเจ็ดนาที อ่ะ อีกห้านาที คันนี้ก็ไปอีกทางนึงนะครับ ยังไปไม่ได้ ต้องรอฝั่งนี้ ระหว่างรอรถไฟเราเข้าไปเดิน ไปเดินเล่นในโบกี้นี้ดีกว่า นี่นะครับ รถไฟสวีเดน คันนี้ เอ่อ ยังไม่ออก เดี๋ยวอีก สิบเอ็ด นาทีถึงจะออก ก็รอคนขึ้นอยู่ออกไปดีกว่า เดี๋ยวรถไฟเรามาข้ามนี่สถานีรถไฟนี่ก็เป็นสถานีรถบัสนะครับ สำหรับคนที่อยู่ห่างบ้านอยู่ห่างจากสถานีรถไฟก็จะมาต่อรถเมล์ตรงนี้ ที่เข้าไปตามหมู่บ้านต่างๆ จะมีหลายสายมากเลยตอนนี้เราขึ้นมาบนรถไฟแล้วนะครับ นั่งไปแค่สี่สถานีก็ถึงแล้ว วันนี้อากาศดีมาก ตอนนี้เวลาสี่โมงเย็น วันนี้ก็ถ้าพระอาทิตย์จะตกดินก็ประมาณสี่ทุ่มแล้วนะครับ ตรงนี้ที่จอดรถบ้านเต็มเลย สำหรับเช่าไว้หน้าร้อน เยอะมาก ตอนนี้เราเรามาถึงที่สถานีที่เราจะ เอ่อฉีดวัคซีนแล้วนะครับ เป็นสถานีสุดท้ายปลายทางชื่อชื่อว่าเซอร์เดเทเรีย เราจะเห็นว่า ส่วนใหญ่คนสวีเดนจะไม่ค่อยใส่แมสกัน คือรถไฟเขาก็ไม่ใส่กันมีใส่แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เองมั้ง มีแค่เราสองคนเนี่ยที่มาแล้วใส่ใส่แมสสองชั้น เดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นตรง ริมน้ำกันแป๊บนะครับ ระหว่าง ก่อนถึงเวลาที่เราจองฉีดวัคซีนไว้ ดอกไม้เต็มต้นเลย ตอนนี้อัปเดตล่าสุดของสวีเดนเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ คนติดเชื้อก็ประมาณ หนึ่งล้านหกหมื่นกว่าคน ตอนนี้สวีเดนเขาไม่ได้อัปเดตทุกวัน เขาก็จะเว้น เว้นไป สองสาม วัน แล้วเขาก็อัปเดตทีนึงอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าตอนนี้คนที่ เอ่อ เสียชีวิตอะ ก็ประมาณอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน คน แล้วตอนนี้ก็คือสวีเดนจะติดเชื้อน้อย ลดน้อยลงไปหน่อยหนึ่ง เพราะว่าช่วงนี้ เอ่อ ฉีดยาไปเยอะแล้วเหมือนกัน ก็จะติดประมาณวันละ สองพัน กว่าคน แต่ผู้ป่วยที่ เอ่อ วิกฤตสะสมอยู่ในโรงพยาบาลนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าคนที่อยู่ในโรงพยาบาลนะครับ แล้วส่วนที่ติดเชื้อทั่วไปก็จะเดินกันไปเดินกันมาอย่างเงี้ยครับ ไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นอะไรบ้าง แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะไม่ใส่แมสกัน เราก็ต้องป้องกันกันเอง ก็คือว่าเราคนไทยหรือเราคนเอเชียเราก็ป้องกันกันเองนะครับ จะเห็นว่าตรง ตรงนั้น ตรงหน้าหัวเรือเนี่ยครับ ก็จะมีกลุ่มคนแก่นะครับ คนสูง สูงอายุก็มานั่งกินอาหารกัน กินกาแฟกาแฟกันอะไรเงี้ยครับ ก็จะไม่ใส่แมสกัน เขาก็จะไม่ค่อยออกมาพออากาศดีก็ออกมากันเยอะเลยวันนี้อากาศดีมากเลย ดูสิ ท้องฟ้ากับน้ำ น้ำใสมาก ตัวนี้หลงมาตัว ถ้าเรามีขนมปังนะครับ เดี๋ยวก็ ถ้าเราโยนตรงนี้ เดี๋ยวเป็ดก็จะบินมาเต็มเลย ตรงนี้ตรงด้านหน้าที่เราฉีดนะครับ ฉีดวัคซีน ตอนนี้เราฉีดเสร็จแล้วกำลังจะกลับบ้าน หลังจากรอ สิบห้า นาที ก็ฉีดแล้วก็ เอ่อ หมอก็มือเบาดีนะ เพราะว่าเข็มมันเป็นเข็มเล็กๆ เป็นของ Pfizer ตอนนี้เราก็ออกมาแล้วครับ ก็คือว่าเราฉีดไปแล้ว พอตอนเราเข้าไปเราก็จะ เอ่อ เขาก็จะเช็ค เอ่อ เลขที่บัตรประชาชนเรา ตอนนี้ก็คือว่าเขาจะไล่ฉีดตอนช่วงอายุคือ สี่สิบห้า ปีขึ้นไปนะครับ ของสวีเดน ก็พอเราลงทะเบียนเสร็จแล้ว ก็คือ เอ่อ ลงทะเบียนส่วนที่เราจองไว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาก็จะให้เราเดินเข้าไปฉีดแต่ละห้อง เขาก็จะถามเรารายละเอียดเราว่าเราเคยฉีด เราเคยแพ้อะไรมาบ้างไหมอะไรเงี้ย ส่วนนี้เราไม่เคยแพ้อะไรมาก่อน เราก็สามารถที่จะฉีดได้เลย เขาก็จะให้เราเข้าไปในห้อง ห้องฉีด แล้วก็หลังจากนั้นเราก็รอแค่ประมาณ สิบห้า นาทีดูอาการ และหลังจากนั้นเราก็กลับบ้านเลย ก็ง่ายดีนะครับของสวีเดน ไม่มีอะไรมากมายกลับบ้านกันนะครับ นั่งรถไฟกลับบ้าน